และที่เห็นนี่คือ
เป็นวัตถุดิบทดแทนจากต้นกล้วยตานี
แต่อันนี้คือกาบกล้วย
ถูกครับคือเราลอกออกนี่เขาเรียกว่ากาบนั่นเองเห็นไหมสีสังเกตเราไม่ได้ใช้ข้างนอกนะครับเรากรีดเปลือกออกแต่เราจะใช้สีด้านในหนึ่งต้นเนี่ยครับที่ตานีปลูกมาความสมบูรณ์เขาจะได้แผ่นหนังเนี่ยประมาณ
อ๋อ ค่ะ
4-5 แผ่น4 ถึง
หนึ่งต้นนะคะ
1ต้นจะได้ 4-5 แผ่นซึ่งขนาดของเขา80 คูณ 50 เซนติเมตรครับผม ครับผมสวัสดีครับผมก๊อฟตานีครับธนากรสดใสครับสิ่งที่ผม ได้เป็นตัวตานีอันนี้ครับเป็นผลิตภัณฑ์กาบกล้วยครับเป็นอาชีพนวัตกรครับที่เราทำงานศิลปะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ขับเคลื่อนนะครับวิถีชุมชนหรือวิสาหกิจชุมชนของ ตำบลเจ็ดเสมียนราชบุรีนี่ครับผมจุดเริ่มต้นในการทำงานศิลปะจากต้นกล้วยตานีครับซึ่งดั้งเดิมเราเป็นช่างสกุลใบสีนะครับช่างสกุลแทงหยวกนะครับซึ่งเป็นช่าง10หมู่นะครับของบรรพบุรุษผมเป็นเจนที่4นะครับในการที่ขับเคลื่อนความเป็นรากเหง้าวัฒนธรรมนั่นคือความเป็นรากเหง้าของเราดั้งเดิมครับแล้วก็ถูกถ่ายทอดแล้วก็ถูกนวัตกรรมนะครับสิ่งที่เรารู้ปัญหาแล้วก็แก้ไขนะครับสิ่งที่ใบสีทุกวันนี้ทุกคนไม่รู้จักแล้วเราจะทำยังไงให้ตัวทรัพยากรหรือต้นกล้วยตานีครับสามารถที่มีคุณค่าแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้เขากับตัวตานีนั่นเองครับในวันนี้เราต้องเรียนรู้ก่อนเลยครับว่าสิ่งที่มันเริ่มต้นนะครับของการขบวนการเนี่ยที่เรานำต้นกล้วยจากชุมชนที่มันไร้ค่าไร้ประโยชน์เนี่ยเข้ามาในขบวนการผลิตเนี่ยเราเริ่มต้นตั้งแต่ขบวนตัดกรีดรีดต่อนะครับแล้วก็ใช้นวัตกรรมเข้าไปช่วยทำให้ตัวแผ่นหนังกาบกล้วยเนี่ยครับมันสามารถที่จะใช้ได้จริงแล้วก็ทนทานจริงนะครับแล้วเราก็จะไปพบกับตัวนวัตกรรมตานีคัลเลอร์นะครับที่เป็นนวัตกรรมใหม่แล้วก็จะได้ไปทำแต่งแต้มเติมสีพร้อมกันว่าสีจากยางกล้วย37สีเนี่ยมันสามารถเทียบเท่ากับสีเคมีของในปัจจุบันได้ไหมเราไปดูกันครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโรงเรียนนานาช่างกับต้นอ้อพัฒธิมาโกมลบวรกุลค่ะ รายการที่จะนำเสนออาชีพที่น่าสนใจ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆในการค้นหาอาชีพที่ใช่ ที่เหมาะกับตัวเรา และสามารถสร้างรายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัวได้ค่ะ วันนี้พี่ต้นอ้อจะพามารู้จักหนึ่งอาชีพนะคะ ที่เกิดจากความเชื่อ และใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ใช้วัสดุที่หลายคนมองข้ามอย่างกล้วยตานีค่ะ ที่น้องๆเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่าเกิดจากการผสมผสานระหว่างนวัตกรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น จนกลายเป็นกระเป๋าแฟชั่นที่โด่งดังไปทั่วโลกและคว้ารางวัลมาแล้วมากมายค่ะ ตอนนี้นะคะต้นอ้ออยู่กับคุณก๊อฟค่ะ ซึ่งเป็นประธานวิสาหกิจชุมชน บ้านช่างสกุลบายศรีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
พี่ก๊อฟคะคือต้นอ้อลองเดินดูรอบๆแล้วนะคะ คือความสวยงามของกระเป๋าที่นี่ หรือว่าเป็นกระเป๋าจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะคะ น่ารักแล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆเลยคุณผู้ชม น้องๆดูสิคะสวยไหมคะ อันนี้คือฝีมือของคนไทยนะคะ
ใช่ครับ
และที่เห็นนี่คือ
เป็นวัตถุดิบทดแทนจากต้นกล้วยตานี
แต่อันนี้คือกาบกล้วย
ถูกครับ
กาบกล้วยต้องบอกเลยนะ
กาบกล้วย
ตัดทิ้ง
ตัดทิ้งจริงๆก็คือเราต้องขายลูกกล้วยใช่ไหมฮะแล้วก็ต้องตัดต้นทิ้ง 80% ที่ต้องทิ้งก็คือต้นกล้วยนั่นแหละครับ
ใช่ เราไม่เคยรู้สึกเลยว่าต้นกล้วยเนี่ย
ใช่
สามารถนำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์แล้วเพิ่มมูลค่าให้กับชุมชนได้ด้วย แล้วก็ให้กับคนไทยได้ด้วย
จริงครับ
จุดเริ่มต้นของการทำกระเป๋าแบบนี้เริ่มต้นมาจากอะไรคะ
ครับก็อย่างอื่นเลยก็คือวิสาหกิจชุมชนบ้านช่างสกุลใบสีแน่นอนครับเราคือสกุลใบสีที่ทำใบสีงานแทงหยวกที่ต้นตอมาจากต้นกล้วยตานีเพราะว่างานพิธีกรรมต่างๆหรืองานหัตถกรรมปณิสินเนี่ยครับต้องใช้ต้นกล้วยตานีอย่างเดียวเพราะว่าคุณสมบัติของกล้วยตานีเนี่ยมีความอึดถึกทนแล้วก็เหนียวมีโครงสร้างเส้นใยที่เหมาะสมในการที่จะมาทำเป็นหนังทดแทนนั่นเอง
แล้วทำไมตอนทำบายศรีแล้วอยู่ๆก็มาเปลี่ยนมาเป็นทำกระเป๋าแฟชั่นแบบนี้ได้คะอะไรเป็นแรงบันดาลใจ
ผมถาม แรงบันดาลใจมันคืออันนี้เลยครับความจนครับมันทำให้เป็น
ความจนมันช่างเจ็บปวดเหลือเกิน
อันนี้เลยสู้จริงๆมันเจ็บปวดจริงๆผมย้อนกลับไปถามว่า
พูดแล้วยังเจ็บอยู่เลยนะคะ
ใบสีคืออะไรรู้จักไหมฮะ
คือถ้าเด็กสมัยนี้เนี่ยน้องๆที่ฟังอยู่ พอพี่ก๊อฟบอกว่าบายศรี
คืออะไร
คืออะไรอ่ะบางคนไม่รู้จักเลย้นะคะต้องมาถามคุณพ่อคุณแม่เลย
ไม่รู ถูกครับ ใช่บางทีคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่รู้ครับ
<laughs> จำไม่ได้แล้ว
50ไปแล้วก็ยังไม่รู้ในยุคนี้จริงๆครับนี่คือ pain point
ค่ะ
คือจุดปัญหาครับว่าจริงๆเรามีการทำพิธีกรรมแล้วก็ทำใบสีเพื่อจำหน่ายแล้วก็ทำหล่อเลี้ยงชีพหล่อเลี้ยงครอบครัวแต่ในยุคนี้ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเสพไม่มีใครใช้แล้วจะเอาตังค์ที่ไหนใช้ครับ
แล้วเราจะผลิตให้ใคร
แล้วจะใช่ครับก็เลยเกิดการที่เราจะทำยังไงครับให้ไอ้ต้นกล้วยหลังบ้านเนี่ยที่ถูกทิ้งรกร้างแล้วก็ทิ้งตัดทิ้งว่างเปล่าไปเนี่ยครับ ทำยังไงให้มีคุณค่าให้มีประโยชน์
อืม
มันก็เลยเกิดการดึงสิ่งที่มีอยู่ข้างในครับ energy ทั้งหมดเลยครับสิ่งที่ไปเรียนก็คือเทคโนโลยีเคมีสิ่งทอที่เรียนมาแล้วไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้อะไรอยู่แต่ในอุตสาหกรรมทำแบบอยู่ในกรอบทำแบบเดิมอยู่ในห้องแลบห้องอะไรอย่างเงี้ยครับสุดท้ายแล้วเราเอามาตกตะกอนระหว่างความเป็นรากเหง้าต้นกล้วยตานีกับความเป็นเขาเรียก
อืม
DNA ของการที่ไปจบมาคือเคมีสิ่งทอเอามาอยู่ระหว่างกลางแมทชิ่งกันเสร็จเรียบร้อยกลายเป็นตานีสยามที่เป็นวัตถุดิบทดแทนจากหนังกาบกล้วยนั่นเอง
อันนี้คือภูมิปัญญาของคนไทยเลยโด่งดังไปถึงประเทศไหนเล่าให้ฟังสักนิดนึง
ใช่ครับ ตอนนี้ก็ หน้าตาลูกค้าของตานีนะครับหรือกลุ่ม target ของตานีครับคือกลุ่มยุโรปครับกลุ่มยุโรปจะซีเรียสเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็รักสิ่งแวดล้อมมากเพราะฉะนั้นกลุ่มลูกค้าของเราเลยตรงจุดพวกกลุ่มวีแกนนะครับแล้วก็กลุ่มที่รักทรัพยากรธรรมชาติหรือตัว
อืม อืม
sustainable development ต่างๆอันนี้ครับคือกลุ่มลูกค้าของเราก
อืม เออ็
คือยุโรปเลยแล้วก็
มันเป็นเทรนด์ของโลกอะ
หน้าร้านหรือ center ของเราก็คืออยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ครับ
คือมีสาขาอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยทำไมถึงไปเปิดสาขาที่สวิตเซอร์แลนด์เลยอะคะ
มีที่สวิตเซอร์แลนด์ครับ ในส่วนนั้นจะเป็น sub ของเราครับที่เป็นผู้สื่อสารแบรนด์ตานีที่นั่นแล้วก็เป็นคนไทยเช่นกันครับแต่ได้สามีอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนกันสุดท้ายเราก็มีการทำงานร่วมกันเพราะว่าทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของเราเองครับเราก็มีข้อด้อยก็คือเราไม่ได้เป็นภาษา
อา อืม
เอาจริงเราพูด
เราก็ต้องหา partner เนาะ
ใช่เราก็ต้องหา partner บางทีลูกค้าต่างชาติเนี่ยสนใจครับส่งอีเมลมาส่งอะไรมาเราตอบไม่ได้นั่นก็คือการปิดกั้นการขายแล้วก็จบแล้ว
อืม เออปิดกั้นโอกาสของเรานะ
ถูกอันนี้แหละครับเลยเป็นการสิ่งที่เราจะต้อง collab หรือการเชื่อมโยงกับตัวคนที่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละด้านเพราะฉะนั้น2ชจนเกิดขึ้นมาครับ2ชก็คือเชี่ยวชาญแล้วมาช่วยเหลือกันนั่นเอง
อ่านอกจากสินค้าของคนไทยที่สวยงามแบบนี้นะคะภูมิปัญญาของคนไทยเองเนี่ยไปโด่งดังที่ต่างประเทศแล้ว
ครับผม
ได้รับรางวัลมาแล้วมากมายรางวัลอะไรบ้างคะ
ก็ในส่วนของรางวัลนะครับเราเริ่มต้นจากตัว KBO ครับที่เป็นรางวัลของกระทรวงมหาดไทยครับเป็นสินค้า
อืม
OTOP ที่ ได้รางวัลที่1ของประเทศไทยนั่นเองครับ KBO ก็คือ Knowledge Based OTOP ที่เป็นสินค้าพรีเมียมที่1ของประเทศไทยแล้วก็เป็นของตัว New Gen ฮักบ้านเกิดครับเป็นการสำนึกรักบ้านเกิดโดยการใช้พื้นภาคเกษตรของเรานี่แหละครับเป็นการแปรรูปในสาขาเกษตรแปรรูปของ
อืม
New Gen ฮักบ้านเกิดที่ได้รางวัลที่1เช่นกัน
มาดูด้านนี้ด้านนี้
ส่วนอันนี้ที่ผมบอกว่าอันนี้จะเป็นสีที่ให้เฉดสีในช่วงหน้าแล้งก็คือที่ผ่านมาจะให้เฉดสีที่เป็น
อ๋อ
colorful ที่มีลวดลาย ธรรมชาติสร้างสรรค์หมายถึงอะไรไหมฮะ น้องด้วงน้องหนอนหรือแบคทีเรียเชื้อราครับที่ ชอนชัยหรือวาดให้เราเนี่ยสังเกตไหมครับมันจะเป็นลวดลายแบบนี้
อืมเนี่ย อันนี้คือเป็นลวดลายธรรมชาติ
ธรรมชาติครับผมที่ผม
ไม่ได้แบบว่าทาสีอะไรเพิ่มเติมวาดอะไรเพิ่มเติมเลย
ใช่ ใช่ครับ
คือจากกาบกล้วยมาเป็นแบบนี้เลย
ไม่ได้ฟอกไม่ได้ย้อมสีของเขาเป็นแบบนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าธรรม้ชาติสร้างสรรค์ตานีเป็นคนเขียนให้ครับเราเป็นผู้เรียบเรียงเท่านั้นเอง
โอ ค่ะ อ๋อ เออเราแค่เป็นผู้เรียบเรียงให้มันออกมาสวยงามเป็นแฟชั่นแบบสากล
ใช่ครับ ถูก ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของพระฤทธิ์พระลอแล้วก็มีจันเจ้าครับผมก็คือชื่อรุ่นของเขาสามพี่น้องกันครับก็คือพระฤทธิ์พระลอจันเจ้าครับผม
เดี๋ยว ค่ะ ใครเป็นคนแบบคิดดีไซน์ออกแบบคะพี่ก๊อฟคิดเองเลยป่ะคะ
ใช่ครับผมเป็นคนดีไซน์แล้วออกแบบตัวสินค้าทั้งหมดครับผม
โอ้โห น้องๆดูสิคะ
มันยากตรงไหนไหมฮะทรงจันเจ้าอ่ะ
เออใช่
มันคือเรื่องของการล็อกอันนี้แหละครับที่มันได้องศาพอดีครับผม
เออ แต่มัน
เนี่ย
เป็นความแปลกใหม่นะคือไม่ใช่เป็นกระเป๋าแบบทั่วไปอะไรเงี้ยปิดแพ็คแค่นั้นอันนี้คือยังมีแบบดีไซน์มีลูกเล่น
ฮะ เท่ๆใช่ครับ ถูก แล้วตัวนี้ที่ตอบโจทย์ความเป็นตานีสยามทำไมตานีสยามใช่ไหมฮะ
อืม
ผมกำลังบอกว่าตานีคำว่าสยามคือสยามเมืองยิ้มที่เป็นตัวแทนของประเทศไทย
อืม
นี่ครับคือรักยิ้ม
อ๋อมียิ้มคือเราว่าแบบ
ใช่ เปิดมาก็ยิ้มแล้วก็มีรักยิ้มตรงนี้นี่ก็คือจันเจ้าที่มีความเป็นสยามเมืองยิ้มนั่นเองครับ
อืม
ตัวหนึ่งนี่
ด้านนี้อ้าวโห
ตัวนี้ก็จะเป็นความต้องการของลูกค้าซึ่งไม่ได้ดีไซน์อะไรมากแต่ให้ตรงกลุ่มลูกค้าที่จับต้องได้จริงๆแล้วตานีเนี่ยพยายามอยากให้คนไทยใช้ให้มากที่สุดลูกค้าคนไทยอยากได้ทรงไหนอะไรเราก็พยายามเอาหนังเนี่ยครับไปปรับให้ได้ทรงตามกลุ่มลูกค้า
มา อ๋อ อืม โอ้ยดูสิอันนี้แล้วอันเนี้ยเป็นทรงทันสมัยด้วย
ครับผม ใช่ครับผม
คือวัยรุ่นก็ถือได้อย่างน้องๆเนี่ยก็ถือได้เหมือนกันอ่ะให้ดูให้ดู
ลองสะพายขึ้นบ่าฮะ นี่เท่ๆเก๋ๆฮะ
สวยงามเนาะแล้วก็เป็นสีธรรมชาติคือลวดลายทุกอย่างมาจากธรรมชาติทั้งหมดเลย
ใช่ครับ โซนนี้จะเป็นโซน้ที่กล้วยหน้าหนาวทั้งหมดใช่แล้วก็อันนี้จะเป็นอีกอันนึง
โอ พามาดูตรงนี้นิดนึงอันนี้ก็อีกใบหนึ่ง อีกทรงหนึ่งที่สวยมาก
นี่คือทรงที่เป็นของทางอาเซียนซัมมิตนะครับจะเป็นทรงประมาณนี้แต่ไม่ใช่รุ่นนี้นะฮะ
อืม อืม
อันนี้จะเป็นทรงหน้าร้อนนะครับ summer จะให้สีประมาณนี้
อ๋อ ก็คือสีมันจะเด่นชัดมากขึ้น
ใช่ครับสีเพราะว่าพฤติกรรมของกล้วยในช่วงหน้าแล้งเนี่ยครับเขาจะคายน้ำเพื่อเลี้ยงต้นสีมันก็เลยชัดขึ้น
อืม อืม อืม
นั่นคือพฤติกรรมของเขาครับ
อือหือ โอ้โห
นี
ถึง่ว่าทำไมหุ่นดี
ใช่อันนี้ที่เราบอกว่า
แบก แบกต้นกล้วย
อันนี้เขาเรียกต้นกล้วยถูกไหมฮะ
ค่ะ
ต่อเมื่อไรที่เขาจะเรียกกาบก็คือเราลอกออกนี่เขาเรียกว่ากาบนั่นเองเห็นไหมสีสังเกตเราไม่ได้ใช้ข้างนอกนะครับเรากรีดเปลือกออกแต่เราจะใช้สีด้านในอันนี้
อ๋อ โอ้ ค่ะ คือสีธรรมชาติที่อยู่ด้านในของเขา
ใช่เพราะฉะนั้นหนึ่งต้นน่ะจะมีแค่1 ถึง 2กาบที่ให้เศษสีเท่านั้นนะครับ
เพราะอยู่ข้างนอกใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เราทำกระเป๋าหนึ่งใบ ก็ใช้ต้นกล้วยหนึ่งต้น
ใช่ครับก็คือใบใหญ่นะ
แล้วเรา ต้องใบใหญ่แล้วเราต้องปลูกคืนไปด้วยไหมคะ
ถูกครับ จริงๆแล้วเราก็มีการปลูกแล้วก็มีการทำต้นน้ำขบวนการต้นน้ำที่เราแจกสายพันธุ์ต้นกล้วยไปให้กับทางชุมชนนะฮะ
เอาไม่ต้องแล้วเหรอพี่กอล์ฟคะหลังจากที่เราได้ต้นกล้วยมาอ่ะแกะกาบกล้วยออกมาแบบนี้แล้วเราทำอะไรต่อคะ
ใช่ครับผม ก็คือมากรีด
กรีดตรงนี้เพื่ออะไรอะคะ
ตรงนี้คือเพื่อเราจะได้ตัวจริงๆแล้วเราใช้ด้านในอันนี้เรียกว่านมกล้วยกาบกล้วยเนี่ยจะมีทั้งหมด3ส่วน
อืม
ที่เป็น UV เนี่ยคือเปลือกกล้วยที่เราต้องกรีดออกนะครับแล้วก็จะมีส่วนกลางที่เรียกว่าเยื่อกล้วยหรือใยกล้วยอันนี้ที่เราต้องกรีดออกแล้วมันจะเหลืออันสุดท้ายก็คือตัวนมกล้วยที่อยู่ด้านในที่เราต้องเอาไปใช้ทำหนัง
ค่ะ อ๋อ อ๋อคือเรากรีดแล้วเราเอาไปใช้อะไรอีกไหมคะตรงที่เรากรีดทิ้งไปเนี่ยค่ะ
ครับผม ใช่ก็ ในส่วนอันนี้ครับเราเอาไปตากเพื่อทำเป็นเชือกกล้วยเอาไป จักสานเป็นกระเป๋าเชือกกล้วยได้อีกทีหนึ่ง
อ๋อ
อันนี้เราไปตากนะครับเนี่ยส่วนที่เราได้เสร็จแล้วเราจะได้แบบนี้
ค่ะ อืม ก็จะได้แบบบางๆอ่ะเดี๋ยวเอาตัวที่เสร็จแล้วมาให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ใช่บางๆแบบนี้ ใช่ครับผม
อ่าต้องแบบต้องบางแบบนี้เลยทำไมต้องบางขนาดนี้เลยคะ
อันเนี้ยต้องบางแบบนี้เลยครับผม ในส่วนของเขาเรียกอะไรความหนาหรือความอะไรเงี้ยครับที่เราเอาไปทำเป็นหนังครับมันจะมีขบวนการที่เราต้องปอกตรงนี้ออกให้หมดเยื่อของมันเนี่ยคือตัวขึ้นรา
อืม อืม อ๋อมันจะขึ้นรา
อันนี้คือทริคเลยนะฮะถ้าเราเอาตรงนี้ไม่ออกไม่หมดเนี่ยครับวัตถุดิบของเราเนี่ยจะส่งผลในปลายทางก็คือมันเกิดการขึ้นรา
อ๋อ คือเราอุตส่าห์เหนื่อยขนาดนี้ทำมาเป็นหนึ่งใบสวยงามแล้วสักพักหนึ่งเอาขึ้นราใช้งานไม่ได้
ใช่ ถูกครับ นี่แหละ คือความยากเนี่ยรามันจะเกิดจากตัวนี้
เส้นใยที่เราเอาออกไม่หมด
ใช่มันเป็นฟองน้ำนั่นเองที่มันเป็นการอุ้มความชื้น
อ๋อมันเป็นความชื้ น
แต่เราไม่ได้เอาไปทิ้งครับ
อ่า
Zero Waste ของเราครับ
เอาไปทำอะไรคะ
เราเอาเศษขยะจากตรงส่วนนี้ครับไปทำนวัตกรรมอีกตัวหนึ่งคือตานีคัลเลอร์ที่เอาไปทำเป็นสีพิมพ์
คืออะไรคะ
paint วาดให้กับตัวตานีในการดีไซน์ออกแบบที่จะทำเป็นผืนผ้าหรือสิ่งทอขึ้นมาอีกที
ก็คือเอาตรงนี้ไปทำเป็นสีต่อเหรอคะ
ใช่คือทั้งหมดตั้งแต่ยอดจดโคนที่ตัดทิ้งตั้งแต่ทีแรกเนี่ยมันถูกเก็บเอาไว้เพื่อนำไปแปรรูปเป็นสีของตานีนั่นเองครับ
สี คือ zero waste เลย
ใช่
zero waste มากเลยนะคะอันนี้คือแบบ
นี่คือแล้วก็มีคุณสมบัติที่ดีมากคือ
green world เลย อ่า
ยางกล้วยเมื่อเลอะเสื้อซักออกไหมฮะ
ไม่ออกค่ะ
ไม่ออกนั่นคือคุณสมบัติของสีที่ติดทนนานเช่นกันครับผม
ความพิเศษของกาบกล้วยที่ใช้ทำกระเป๋าเนี่ยมีความพิเศษยังไงอะคะ
ฮะ ในความพิเศษของกล้วยครับของสายพันธุ์ที่ผมวิจัยมานะครับทำไมต้องเป็นตานีครับเพราะว่าความเหนียวความคงทนของตัวกาบกล้วยมีโครงสร้างเส้นใยที่มันถึกทนที่สุดเรียบมากที่สุดแล้วครับที่ผมวิจัยมา
อืม อันนี้คือต้นอ้อ <laughs> ต้นอ้อทำถูกไหมคะ
<laughs> ถูกครับถูกแต่บางทีองศามีดนะครับมันก็มีผลเหมือนกันองศามีดถ้าเราแบนไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ออกมันก็จะต้องปรับองศาเพื่อให้ตัว
ทำถูกไหมคะคือต้อง อ๋อ ทำไงนะคะ
อย่างนั้นนะครับต้องปรับ
อ๋อต้องอย่างนี้เหรอคะ
ใช่
โอ้โห
ดูดีกว่าจะได้ทีละแผ่นนะฮะ
ใช่เราต้องแล้วคือต้องใช้ทั้งหมดกี่แผ่นถ้าเราจะทำกระเป๋า
ผมบอกว่า
หนึ่งใบเราจะต้องใช้กี่แผ่น
1 ใบเนี่ยใช้ประมาณ1ต้นเนี่ยครับที่ตานีปลูกมาความสมบูรณ์เขาจะได้แผ่นหนังเนี่ยประมาณ 4-5 แผ่น4 ถึง
หนึ่งต้นน่ะคะ
1ต้นจะได้ 4-5 แผ่นซึ่งขนาดของเขา80 คูณ 50 เซนติเมตรครับผม
โอ้โห
จะได้ 4-5แผ่นเท่านั้น
ทำไมมันได้น้อยจังเลยอะคะ
ด้วยตัวเนื้อที่ใช้เนี่ยครับเราใช้ส่วนน้อยนอกนั้นจะเป็นเศษนี้ทั้งหมดเลยแต่เราก็เห็นมันว่าเราก็ต้องเอาไปทำอะไรให้มันเกิดคุณค่าดีกว่าเอาไปทิ้งแล้วเผาทิ้งให้เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมอันนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็คือเอาเยื่อออกให้หมดที่สุดแล้วก็ให้บางที่สุดเราก็จะได้เป็นแบบนี้ครับขั้นตอนต่อไปเราก็เอาไปตากครับผมเดี๋ยวเราไปตากกันใช่
อืม อ๋อ เอาไป อ๋อ เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้โห อ๋อต้องไปตากก่อนอ่ะไปค่ะไปดูวิธีการตาก
ครับผม
แล้วตากไงคะ
ซึ่งวิธีการตากเนี่ยเคล็ดลับของเราเนี่ยเราก็บอกนะครับในส่วนของการตากนะครับซึ่ง season ของประเทศไทยมีทั้งหมด3 season ที่ผมพูดนะครับก็คือหน้าร้อนเนี่ยจะได้สีเป็น
อืม
colorful สีม่วงสีดำสีอะไรทั้งหมดนะครับแล้วก็หน้าหนาวจะได้สีขาวแล้วก็หน้าฝนจะได้สีดำในช่วงนี้ที่ทำโดมขึ้นมาตากเพราะว่าเรื่องของหน้าฝนด้วยนะครับ
อืมกำลังเข้าสู่หน้าฝนแล้ว
ใช่ครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการรีดที่ผมบอกก็คือเราจะต้อง stretch หน้าหนังกาบกล้วยเนี่ยครับให้เนียนที่สุดเพื่อจะไปส่งต่อในส่วนของการที่จะไปกระบวนการต่อไปก็คือการกรีดเพื่อทำให้ตัวเนี้ยครับมันสวยที่สุดแล้วก็เรียบเนียนที่สุดนะครับวิธีการที่จะกรีดนะครับก็คือทำยังไงให้เส้นตรงหรือขนานที่สุดแล้วก็กรีดขอบตรงที่มันเป็นรอยเนี้ยออกครับผม
โอ้โห ค่ะ อ๋อ อ่า โอเคค่ะ
อันนี้โอเคคุณอ้อลองกรีด
อ๋อกรีดต้องกรีดออกเยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะแล้วเหรอคะ
ใช่ครับน้อยที่สุด
เอออย่างนี้นะคะให้มันคือมันคืองานศิลปะอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่เนี่ยคืองานครับทำมือทั้งหมดฮะ
เนาะ
สังเกตที่เราผ่านมาก็คือเราทำมือทั้งหมดครับ
อ๋อ
เนี่ยเราแค่แต่งเขาเรียกอะไรแต่งขอบแล้วก็ให้เขาครับมันเป็นเส้นตรงที่สุดแล้วก็ดีที่สุดเพื่อจะส่งต่อไปกระบวนการที่ค่อนข้างใช้ศิลป์แล้วก็ใช้เป็นการทำออกแบบมากที่สุดก็คืออันนี้
ค่ะ นั่นคืออะไรคะ
ก็คือการขึ้นลายหรือต่อแผ่น มันจะได้ออกมา
ออกขึ้นลายด้วยเหรอคะ
ใช่ต้องขึ้นลายเพราะว่าจะต้องวาง pattern เนี่ยครับว่าลายอันนี้ครั้บเรามีการออกแบบดีไซน์เดี๋ยวเราไปออกแบบดีไซน์ร่วมกันเสร็จแล้วเราถึงจะมาออกแบบว่าลายอันนี้ครับเวลาขึ้นกระเป๋าแล้วอะลายตรงนี้มันจะไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
โอ ค่ะ ถึงตอนที่เราจะต้องมาเลือกลวดลาย
ใช่ครับผม
ทำไงคะ
ก็คือในส่วนของการเลือกลวดลายนะครับ pattern ตัวนี้ครับมันก็เข้ากับจะเป็นแผ่นหน้าแต่เนี้ยอยากถามคุณอ้อครับว่า
แผ่นนี้
เราใช่ก็คือแผ่นหน้าอย่างนี้ครับลายอยากจะได้เป็นแนวตั้งแนวนอนหรือเฉดสีประมาณไหนครับเราก็สามารถที่จะไปขึ้นแผ่นข้างบนได้อะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ อ่าคือต้นอ้อชอบอะไรที่แบบไม่ซ้ำใครไม่เหมือนใคร
ไม่ซ้ำใครนะครับ
เป็นหนึ่งเดียวของเราในโลกใบนี้
นั้นเลือกลักยิ้มก่อนว่าสีอะไร
<laughs> รักยิ้มนะคะ เราต้องยิ้มแบบเป็น สีชมพู สีชมพูค่ะ
ถ้าเป็นสีชมพู
ค่ะ
ถ้าเป็นสีชมพูตรงนี้เสร็จเรียบร้อยครับแผ่นตรงนี้ครับมันจะมีสีโทนที่ออกเป็นการที่แมทชิ่งกับสีแบบโทนม่วงอมชมพูอะไรเงี้ยครับเราสามารถที่จะไปขึ้นแล้วก็ไปขึ้นแผ่นอันนั้นได้ซึ่งมันจะเป็นการแมทกันเห็นไหมครับว่าสีส้มกับสีน้ำตาลเนี่ยมันจะแมทกันถ้าสีชมพูก็ต้องไปหาสีโทนม่วงอมชมพูชมพูเพื่อมาขึ้นลาย
อืม อ๋อ ตัวละ โอ้ แบบ เออม่วงๆดำๆอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ
ใช่ครับเพื่อเป็นการให้มันแมทลายกันผม ส่วนต่อไปเนี่ยเราต้องมาวางลายแล้วก็วางสีให้คุณต้นอ้อครับดีไซน์สีที่คุณต้นอ้อเลือกมาคือโทนสีชมพูเพราะฉะนั้นโทนที่เป็นลายเนี่ยครับคุณต้นอ้อก็เลือกเลยครับว่าลายที่มันจะต้องโชว์นะครับมันจะมีอยู่3ส่วนนี้คุณต้นอ้อจะเอาลายไหนครับ
สีชมพู อ๋อก็คือขึ้นแบบให้เรารู้เลยว่าเราจะวางลายอยู่ตรงไหน
ใช่ครับผม ใช่ครับ
นั้นนี่เอาตรงนี้เลยหนึ่ง
อันนี้คือหนึ่งโอเคนี่เป็นม่วงอมชมพูดำ
ค่ะ นี่แล้วก็ชอบอันนี้สอง
ๆโอเค
เอาอันนี้ด้วย
อันนี้สาม แล้วก็ส่วนต่อไปครับมันจะเป็นสีพื้นนะครับที่คุณต้นอ้อก็ต้องลองเลือกใส่บางทีเฉดมันเป็นแบบอมครีมแล้วก็สีขาวคุณต้นอ้อวางให้เต็มแผ่นได้เลยครับ
ค่ะ อืม นี่คือกว่าจะได้มาเป็นลายนี่
ต้องบอกว่า
มันต้องใช้เยอะมากเลยนะเนี่ย
ต้องใช้เยอะครับผม
ได้มาได้มา
สมมติว่า เราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมีการเชื่อมด้วยการใช้ตัวกาวที่เรามีส่วนผสมที่เราผสมขึ้นมาเองครับก็จะมีตัวของการเชื้อราด้วยน้ำยางกล้วยของเขาเองครับที่เราใส่ไปแล้วเพราะฉะนั้นตัวเชื้อเนี้ยครับที่เราเห็นครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเป็นส่วนผสมที่เราผสมขึ้นมาเฉพาะการขึ้นแผ่นเพื่อป้องกันราด้วยครับผม
เออเพราะฉะนั้นเป็นกาวสูตรพิเศษของเราเอง
อันนี้ ใช่ครับคุณต้นอ้อลองทาดู
แล้วต้องใส่กาวเยอะขนาดไหนอะคะ
ก็ประมาณนี้แล้วเราเดี๋ยวรีดให้ทั่วแผ่นเท่านั้นเองครับ
อ๋อ อืม
ใช
อ่ะ
่
ก็คืออ่านเราทากาวเสร็จเรียบร้อย
เมื่อทากาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมีการนำไปอย่างนี้นะครับเราก็ไปขึ้นแผ่นแบบนี้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นี่แล้วเราก็มีการวางแบบนี้รีดเพื่อให้มันเรียบแบบนี้ครับ
อ๋อมันเรียบเลย
เพื่อให้มันติดกับตัววัตถุดิบด้านล่างอันนี้แล้วก็ทำไปทีละแผ่นแล้วก็ทับซ้อนกันแค่ประมาณ1
ค่ะ
มิลเท่านั้นเพื่อเวลาไปขึ้นมันจะไม่เห็นรอยต่อหรือรอยเชื่อมเราก็ทากาวไปเรื่อยๆจนเสร็จแผ่นอันนี้
อืม จนครบเลย
และเราก็นำไปอบ ไปตากอีกทีหนึ่งเพื่อให้แผ่นของเขาเนี่ยมีกาวแห้งแล้วเราก็ส่งไปให้ช่างที่เราไปออกแบบเมื่อกี้ไปตัดเย็บ
ตัดเย็บ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาเอกอันนี้อาเอกคือศิลปินที่ดูแลนานาสตูดิโอตรงนี้ครับที่เราใช้สีจากธรรมชาติตัวที่เป็นนวัตกรรมตานีคัลเลอร์ที่เราใช้
อาเอกอาเอกคือใครคะ
zero waste จากเยื่อกล้วยหรือเศษกล้วยในกระบวนการทำหนังอันเนี้ยมาทำเป็นสีเรียบร้อยแล้ว
อ๋อแล้วมันเกิดสีได้ยังไงอะคะ
ก็คือเป็นกระบวนการปฏิกิริยาหรือส่วนที่เราทำสารเทียบเท่าเพื่อไปเทียบเท่าตัวสีเคมีที่มันมีอยู่ในปัจจุบัน
อ๋อ แต่เราใช้สิ่งที่เป็นธรรมชาติเหรอคะ
ใช่ก็คืออันนี้คือสีจากตัวเศษกล้วยทั้งหมดหรือต้นกล้วยตั้งแต่ยอดจ้ดโคนเอามาทำเป็นเฉดสี
โอ ขอดูใกล้ๆได้ไหมคะอันนี้คือเป็นสีม่วง
อันนี้จะเป็นสีโทนม่วงอมชมพูที่เมื่อกี้คุณอ้อเลือกกระเป๋าเป็นโทนม่วงอมชมพูแล้วก็เลยต้องใช้โทนพวกนี้ครับแต่นี้พิเศษคือผมอยากให้คุณต้นอ้อเลือกลายนะครับแล้วก็อยากให้อาเอกครับวาดลงไปในนั้นก็จะเป็นกระเป๋าที่พิเศษสำหรับคุณต้นอ้อ
สีแบบ อ๋อ ค่ะชมพูชมพูอ๋อ เลือกเรียบร้อยนี่ค่ะลายน้องหมาน้องหมาแบบนี้นะคะ
โอเค ก็เป็นน้องหมาน้องปอมที่บ้านครับผมอาเอก
น้องปอม
คุณต้นอ้ออยากได้ลายอันนี้ครับเพิ่มเติมในตัวแผ่นหนังเพื่อเป็นกระเป๋าจันเจ้าที่พิเศษครับผมโอเคเดี๋ยวให้อาลอง
แบบนี้นะคะ เอาพิเศษมากๆเลยค่ะ อ่ะคุณอาคะลองเลยค่ะเดี๋ยวดูว่า
วาดเลยครับ เรามาดูกัน
หน้าตาจะออกมาเป็นยังไงบ้างตอนนี้อาเอกก็แบบ
กำลังสร้างสรรค์มากนะฮะ
ลอง สร้างสรรค์น้องปอมของเราอยู่
แต่ถ้าลูกค้าท่านใดมีฝีมืออยากวาดเองก็สามารถวาดได้เช่นกันครับที่นานาสตูดิโอนี้ได้เลยครับผมก็ในส่วนของจันเจ้าครับที่
อุ้ย
pre-order มาครับก็คือขบวนการทั้งหมด15วันครับที่จะส่งชิ้นงานที่ออกแบบร่วมกันกับตานีครับส่งถึงมือลูกค้านั่นเอง
อืม อืมและอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือส่วนที่เรา zero waste ที่เรากรีดกล้วยแล้วมันเหลือที่ผมบอกว่ามันเป็นตัวเปลือกของเขาครับแล้วเรามาตากแล้วเราเห็นโจเชือกกล้วยเราก็ส่งให้ชาวบ้านนะครับที่เขามีความเชี่ยวชาญในการจักสานหัตถกรรมตัวนี้ครับเราก็ส่งให้เขาจักสานเราก็ได้มาเป็นแบบตัววัตถุดิบที่มันโล่งนะครับมันก็ยังมีมูลค่าที่ยังไ
อ๋อ ค่ะ อ๋อยังไม่สวยงามอ่า
ม่สวยครับมันยังมองดูเรียบไปครับผมเราก็เลยเกิดการ
ค่ะ
collab นะครับกับทางศิลปินก็คืออเล็กนี่แหละครับผม
อาเล็กนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เนี่ยแล้วเราก็เลยให้อาเล็กเนี่ยครับเป็นการช่วยดีไซน์นะครับโดยการใช้เทคนิคการปักครับผมสังเกตการปักของอาเล็กครับผมจะมีความลึกตื้นหนาบางสีและแสงนะครับผมที่มันมี layer มีระยะ
อืม ก็คือมันไม่ได้เป็นแบบ plain ๆอันเนี้ยจะมีแบบมีมิติ
ใช่ ใช่ครับ ถูกครับ
แล้วก็มีสีสันที่สลับกันดูเป็นธรรมชาติ
ใช่ครับ นี่แหละคือสิ่งที่ศิลปินเขามีแล้วเราต้อง
เออ
collab แล้วเราก็ต้อง เอาจุดเด่นตรงนั้นนะครับมาปรับใช้กับตัวสิ่งที่มันเป็นอยู่ในท้องถิ่นให้ได้
น้องๆได้เห็นผลงานที่สวยงามนะคะ กระเป๋าแฟชั่น ภูมิปัญญาท้องถิ่น วัสดุหรือว่าวัตถุดิบต่างๆ ที่มาจากท้องถิ่นที่สามารถเพิ่มมูลค่าได้ ให้พี่กอฟเล่าให้ฟังนิดนึงมีอุปสรรคอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่าอันนี้มันเป็นอุปสรรคที่แบบใหญ่มากเลยทำให้เรารู้สึกท้อหรือว่าความยากลำบากที่เกิดขึ้นในระหว่างทาง
ครับในระหว่างทางเริ่มต้นในการทำตานีครับซึ่งเป็นเรื่องของความเชื่อก่อนซึ่งอันนี้ครับเป็นการตีโจทย์ของคนไทยที่ค่อนข้างยากและเป็นอุปสรรคในเรื่องของการความเชื่อนั่นแหละครับก็คือเราเอาตานีมาทำแฟชั่นหรือทำงานอย่างเงี้ยครับทุกคนคิดว่าตานีคือกล้วยผี
อืม ใช
แล้วเอาไปทำเป็นดีไซน์หรือกระเป๋าให้ทุกคนใช้และใครจะซื้อคำนี้ครับมันเป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรคในด้านความคิดแล้วก็ในด้านการตลาดของเราเราก็เลยคิดว่าแล้วจะทำยังไงแล้วแก้ไขยังไงก็ตอนนี้ก็เลยใช้นวัตกรรมนะครับในการแก้ไขปัญหาคือเปลี่ยนจากกล้วยผีเป็นราชินีกล้วยที่มันสามารถสร้างคุณค่ามูลค่าได้แล้วก็อุปสรรคอันที่สอง
่ อ่า อ๋อ อืม อืม น่ะ อันที่สองคือ
อันนี้ก็หนักเหมือนกันในขบวนการที่จะต้องทำนวัตกรรมราชินีกล้วยอันนี้ครับที่สามารถใช้งานได้จริงแล้วก็ทุกคนแค่กล้วยอ่ะมันจะทำได้จริงเหรอทุกคนก็คิดว่ามันต้องขึ้นรามันใช้ไม่ได้มันเกิดจากธรรมชาติมันไม่ทนไม่ทานอะไรอย่างนี้ก็
อืม อืม อ่า อืม
สิ่งนี้แหละครับก็จะเป็นการที่เป็นอุปสรรคเราก็แก้ปัญหาให้ทุกคนรู้แล้วครับว่ามันมีการทดลองมันมีวิจัยรับรองเราก็สามารถ
อืม
เป็นตานีในปัจจุบันใช้ได้จริง
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นที่เราได้ออกแบบดีไซน์แล้วก็ได้วาดเรียบร้อยน้องหมา
นี่น้องปอ
ใช่
ม
ครับผม
ก็คือแบบว่ายูนิคมากๆเป็นของต้นอ้อคนเดียวเลยนะคะอันนี้คือเป็นลวดลายที่จะอยู่บนกระเป๋า
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเราต้องไปตัดเย็บต่ออีกทีหนึ่งนะคะ
ถูกครับแล้วก็อันนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นหน้าที่ของช่างตานีครับที่จะเป็นการตัดเย็บแล้วก็ส่งให้กับคุณต้นอ้อ15 วัน
น้องๆนะคะที่กำลังค้นหาตัวเองกำลังมองหาอาชีพที่ใช่ที่เหมาะสมกับตัวเองอยู่นะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าเราจะประกอบอาชีพอะไรดีสามารถติดตามได้ในรายการโรงเรียนนานาช่างค่ะวันนี้หมดเวลาของพี่ต้นอ้อแล้วก็พี่ก๊อฟแล้วนะคะลาน้องๆไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
จากที่พี่ต้นอ้อนะคะได้สัมภาษณ์พี่กอล์ฟค่ะพี่ต้นอ้อรู้สึกได้ว่าอาชีพนี้นะคะเป็นอาชีพที่เราจะต้องรักในสิ่งที่เราทำก่อนเรารักในงานศิลปะหรือเปล่าอาจจะเป็นงานศิลปะอื่นๆที่เราอยู่กับสิ่งนั้นได้นานและถ้าเราชอบเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆเราจะรู้สึกว่าเราอยากทำให้ดีขึ้นในทุกๆวันถึงแม้ว่าจะเจออุปสรรคหนักหนาแค่ไหนก็แล้วแต่แต่เราจะไม่ล้มเลิกและเราก็จะไม่ย่อท้อด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ต้นอ้อแนะนำน้องๆว่าถ้าเราจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ เราต้องหาตัวตนให้เจอก่อนว่าเรามีอะไรที่เป็นจุดเด่นของเรา เราชอบทำอะไร แล้วเดินไปเส้นทางนั้น เดินไปให้สุดถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเจอกับความล้มเหลวบ้าง แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยน้องถ้าเดินไปเรื่อยๆแล้วเราไม่เคยหยุดเดินเลย พัฒนาไปเรื่อยๆวันหนึ่งความสำเร็จจะเป็นของเราแน่นอนค่ะ
ทำน้อยให้ได้มากคิดมากลงทุนน้อยครับซึ่งในคำ keyword อันนี้ครับมันเป็นสิ่งที่เรามีศักยภาพหรือความเชี่ยวชาญที่เราไม่สามารถทำได้จำนวนเยอะๆเพราะว่าบุคลากรเราไม่ได้มีมากขนาดนั้นแต่เรากำลังทำตัวเนี่ยครับให้เป็นสินค้าพรีเมียมหรือเป็นสินค้าที่มีคุณค่าเพราะฉะนั้นมันเลยทำได้น้อยชิ้นเป็นงาน craft หรืองาน handmade ขึ้นมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมบอกว่ามันต้องคิดมากครับเพราะมันเป็นการดีไซน์หรือสร้าง story ให้กับตัวผลิตภัณฑ์หรือ product แต่ละตัวเนี่ยครับให้มันเป็นตัวพรีเมียมแล้วก็สามารถตอบโจทย์กลุ่ม target ได้ทั้งในและต่างประเทศ